หลินลูกชิ้นปลา ปลานางฟ้านะคะ
เดี๋ยวเราจะลองชิม เผือกทอด นี่คือเกี๊ยวปลา
อันนี้ลวกจิ้มนะคะ เราจะมาลวกลูกชิ้นกุ้งกันที่เราสั่งมา
นี่ ชิ้นกุ้ง แล้วดูเกี๊ยวเขานางฟ้าจริงๆไม่เหมือนใคร
อืม จุ่มน้ำจิ้มแล้วก็จิ้มน้ำจิ้ม ไม่หมด